Dad Where We're Going รายการเรียลิตี้โชว์ที่ตามติดภารกิจคุณพ่อคนดังของเมืองจีน ในการพาลูกๆไปทำกิจกรรมต่างๆ ตั้งแต่ออกหาอาหารในป่าจนถึงปรุงอาหารกินกันเอง ซึ่งการนำเสนอชีวิตครอบครัวของคนดัง ซึ่งไม่ค่อยเป็นที่เปิดเผยในแดนมังกร รวมกับความนิยมรายการเกี่ยวกับเด็กของชาวจีน ที่ถูกควบคุมการมีทายาทด้วยนโยบายลูกคนเดียวทำให้รายการซึ่งสถานีหูหนานทีวีของจีนซื้อลิขสิทธิ์มาจากประเทศเกาหลีใต้นี้ กลายเป็นรายการโทรทัศน์ทางเคเบิลที่ทำเรตติ้งสูงสุดในเมืองจีน และทำยอดผู้ชมแบบออนไลน์กว่า 5 ล้านครั้ง แต่เดิมความนิยมรายการโทรทัศน์จากเกาหลีใต้ในหมู่ชาวจีนจะจำกัดแต่ในโลกออนไลน์ เมื่อรายการดังๆ อย่าง Running Man หรือ We Got Married ต่างถูกดาวน์โหลดไปชมแบบผิดกฎหมายอย่างแพร่หลาย กระทั่งหูนานทีวีตัดสินใจนำ I Am a Singer Reality Show แดนกิมจิ ที่นำนักร้องผู้มากประสบการณ์มาแข่งกันโชว์พลังเสียงมาผลิตในเวอร์ชั่นภาษาจีนกลาง โดยมีทีมงานของทั้งสองชาติร่วมมือในการผลิต ส่งให้รายการเปิดตัวด้วยเรตติ้งสูงสุดด้วยยอดผู้ชมถึงร้อยละ 2.38 แซงหน้า The Voice of China รายการประกวดร้องเพลงคู่แข่ง ที่จีนซื้อลิขสิทธิ์จากประเทศเนเธอร์แลนด์ ความโด่งดังของ I Am a Singer นำไปสู่การนำเนื้อหาของรายการไปสนทนาบนโลกออนไลน์กว่า100 ล้านข้อความ และยอดชมคลิปการแสดงรวมกันกว่า 200 ล้านวิว ความสำเร็จของ I Am a Singer ทำให้สถานีโทรทัศน์ตามเมืองต่างๆของจีนหันมาซื้อลิขสิทธิ์รายการทีวีของเกาหลีใต้ไปผลิตซ้ำอย่างมากมาย ทั้ง Superstar K เรียลิตี้โชว์ค้นฟ้าคว้าดาวอันดับหนึ่งของเกาหลีใต้ One Night and Two Days รายการแนวท่องเที่ยวที่มีแขกรับเชิญเป็นเหล่าคนดัง K-pop Star เวทีค้นหานักร้องหน้าใหม่ โดยมีกรรมการเป็นตัวแทนจาก 3 ค่ายเพลงยักษ์ใหญ่ของวงการ K-pop Immortal Song เวทีที่เปิดโอกาสให้ไอดอลรุ่นใหม่นำเพลงดังในอดีตมาแข่งกันร้องใหม่ และ Hidden Singer โชว์ที่โด่งดังจากการนำนักร้องต้นเสียง ไปร้องเพลงข้างหลังม่านร่วมกับเงาเสียงอีก 4 คน แล้วให้ผู้ชมเลือกว่าใครคือเจ้าของเสียงตัวจริง
제자리거라! 가!
ซางฉี ผู้ผลิตรายการ Superstar China เวทีประกวดชื่อดังของจีนชี้ว่า กระแสความนิยมรายการทีวีเกาหลีใต้ มาจากเนื้อหาที่ไม่ขัดต่อวัฒนธรรมจีน แม้ญี่ปุ่นจะส่งออกสื่อทางวัฒนธรรมไม่น้อย แต่สำหรับผู้ชมชาวจีนแล้ว เนื้อหาของรายการทีวีเกาหลีใต้เข้าถึงใจของผู้ชมทั่วไปมากกว่า และยิ่งวันนี้จีนเปิดรับวัฒนธรรมจากภายนอกเพิ่มขึ้น ความนิยมต่อการผลิตซ้ำรายการบันเทิงแดนกิมจิในเมืองจีนก็ยิ่งเติบโตสูงขึ้นเช่นกัน